เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันคู่นี้ คาเทอร์ จาก USA นะครับน่าจะเชื้อสายเอเชียครับดูแล้ว
จ้า อืม
แต่ว่าไปอยู่ USA นะครับ
ครับ
วันนี้มาเจอกับซุปเปอร์บิ๊ก
ครับผม
นครเมืองเดชซุปเปอร์บิ๊กสิทธินายกอนงเดิมครับ
หน้าที่อาจารย์เพียรมาละพ้องทำหน้าที่บนเวที
ซุปเปอร์บิ๊กตุลา19ซุปเปอร์บิ๊กสอเทพพิทักษ์เดิมนะครับ
บ้านคำพลายสว่างวีระวงศ์อาจารย์ สิไปเกาะติดขอบน้องกันบอก เพิ่นเกาะติดขอบทุกหม่องคือกันเนี่ย
ไป
ทางอาจารย์เพิ่นไลฟ์สด
น้ำกันไปน้ำกัน ไปน้ำกันไปน้ำกัน
ทีมงาน
คนมวยเฮาไปน้ำกัน ครับผม
นั่นแล้ว
สื่อมวลชนเกาะติดขอบสื่อจิตอาสานำกัน
เอาละครับมาดูครับคาเทอร์รายนี้ มาจาก USA
ถาเตะเอาหำถาเตะเอาโลดให้มันเวียนดีๆละบักนี่
ต่อยถวายวัดป่าโมงใหญ่ครับน้องจอย
ให้มันเวียนถาเตะเอาเลย
แต่ว่าใครได้กำลังใจคนละ 1,500
โอ้ ยเป็นไงล่ะดิ
นั่น
จากสมจิตเนื้อสด 500จากคุณ
ก่อนชก
นั่นแล้วนั่นแล้ว
อิสราอีก 1,000
ใช่ค่ะ
เพราะราคาตัวไม่ต้องเอาด้วย
ถาเตะเอาโลด
ขอบคุณคุณอิสระแล้วก็สมจิตเนื้อสดด้วยนะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว นั่นแล้ว
วันนี้ก็สิงห์ดำมาด้วยนะครับสิงห์ดำสินนายกอนง
ไปตายใส่หน่อย
มา
ชื่อใหม่อะไรนะชื่อใหม่ พยัคฆ์อุบล
พยัคฆ์อุบลตุลา19
พยัคฆ์อุบลสอเทพพิทักษ์ตุลา19
ไอ้ของการข้อ
บ้านหนองแวงนะครับบ้านหนองแวง
ไอ้ของการข้อ
เสียเนงว่า ข่อยเบื่อมวยหลายส่งหลังข่อยรีบมาแล้วว่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่เลยเนี่ย
เขาไม่เศร้าเบื่อแล้วบอกแท็กไอ้ เนง
อาจารย์
เศร้าเบื่อมวยแล้วบอก
มีหลายรุ่นอยู่มีหลายรุ่นอยู่ช่วงนี้
ลูกน้องคนชนะได้วันนั้นยอดแสน
ผมว่ากำลังใจเนี่ย ถ้าลูกน้องพี่หลายๆเดี๋ยวกูคือเบื่อเถอะ
เอาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
มีอาการหรือเปล่า คาเทอร์
ขาเถอะซุปเปอร์พีค
สมมติแต่ก่อนก็ไปต่อยกรุงเทพประจำเลยนะครับ
ครับ โควิดมาก็ดับไปกันละประมาณ2
ครับ
ปีกว่าสำหรับนักมวยเรากลับมาใหม่ตอนนี้
ซุปเปอร์บิ๊กนี่เป็นมวยเก่งนะครับ เป็นมวยเอกของค่ายสินนายกอนงนะครับ
เราไม่ญาติมันทำโมติงหรอก
วันนี้มาเจอมวยรุ่นใหม่จาก USA ซ้อมอยู่กับผู้ใหญ่เด่นนายเอกวิทย์นะครับ วันนี้เพื่อนชนะหมดแล้วนะน้องจอย
หลายสังกัดหลายสังกัดหลายประเทศ
วันนี้เพื่อนชนะหมดแล้วเหลือแต่นี่แหละคาเทอร์นี่แหละ
เหลือแต่คาเทอร์คาเทอร์
ขา ขา
แล้วนั่น
ว่าไง
เอาเงิน
คาเทอร์ไม่ใช่คาที่
5 6 7
เอ๊
8ยังสู้อยู่ครับ
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ให้โอกาส
อ้าวออกอาการไม่ดีแล้วสายย่อแล้ว
โอ้โหคุณพระระฆังมาช่วยทัน
โอ้ โอ้
ใส่ โอ้ย
สู้ดูสู้ดูนี่แหละชกมวย
มันบ่แห้งนี่
มันไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปหรอก
ใช่
แพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
มันอยู่ที่ใจ
ครับ
แต่ก่อนชายโทนน้องเจริญการช่างต่อย20 ครั้งไม่ชนะใครน้องจอย ตอนนี้ก็ต่อยลุมพินี Rajadamnern แล้ว
มีคิวต่อเนื่องนะคะติดตามแฟนมวยเซียนมวย ผลงานของแต่ละค่ายแต่ละคน เหลือคู่มวยอีกประมาณเดี๋ยวอะไรเรียงก็ได้ยอดยุทธกับเพชรนะคะ แล้วก็จะไปที่เสือเพื่อยอดเพชรเอก ฉลามดำพระจันฉายเสียบน้อยเต่าเบียดอีก4คู่ไม่รวมกับบนเวทีถ้ารวมก็5
ครับ ก่อนมาละพี่น้องเอ้ยถาเบิ่งหมอลำ
พี่น้องก็เปิดแอร์แล้วบานี้แอร์ธรรมชาติออกแล้วบานี้เวทีหมอลำทำมวยก็เตรียมเคลื่อนสังกะสีก่อน
ไปแล้วคำปลาหลายนะครับ
ทำปลาไหล
เป้าไปเด้อเขาสิ
เดี๋ยวโค้ชกแพทย์สนาม
เสียเย้าเสียให้เลยเด้อเป้าไปเด้อ
เวทีก็สิตามไปพี่น้องโซนปานปาโมงอำเภอเดชเฮามาแรงหมอลำต่อครับ
ครับ
คณะใหญ่ว่องใหญ่
ตรงน้องแดนเซอร์กกขาขาวดาวตลกเต็มเวทีครับ
มวนกันต่อ จ้า ตอนนี้เราดูมวยเย็นนี้เราดูหมอลำค่ะที่นี่บ้านป่ามง
ไอ้การข้อระบาดนี่เด้อ
รัตนสินอินตาไทยราชนะครับ
มันก็ที่ว่าบอกให้มวยเขาเตะ
มาดูมวยกันต่อครับ
บอกมันเตะกลางข้อโอ้ยใส่มันก็
จบไม่จบยกนี้ครับมาลุ้นกันครับท่านผู้ชม
นั่น ว่าลูกซ้ำนั่น นั่นว่ามีหยังหรอก นั่น
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยจอย
เป็นสิริมงคล
บริษัท
ค่าน้ำ
KU 59นะครับ
ขอบคุณผู้ส่งต่อด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตัวแทนมอบ
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคุณปฤษฎานะคะ KU59
ครับ
และแล้วคาที่
จบข่าวครับ
คาที่ คาเท่ ไม่เป็นไรครับ
อยากให้มันใส่กลางข้อใหญ่
ขอบคุณกำลังใจนะครับผู้สงแพทย์สนาม
ถ้าอยู่ดอกเราได้พัดหาเนี่ย ได้ค่ารถเมื่อสหรัฐนะครับ
ทำให้ไงดอนพระแดงนี่พ่อพันหานั่น สารหารัฐ